ครับสวัสดีครับโอ้น้องตองก็ใส่ชุดสีแดงจังเลยนะโอ้โห วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
วันนี้น้องตองก็จะไปดูหนังกับลุงพลนะคะ
โอ้โห ดีจังเลย
แต่ลุงพลไม่ได้พาไปหรอก พี่นุพาไป
เหรอ อ๋อ นึกว่าลุงพาไป
ลุงจะพาไปอยู่แต่ว่า ลุงมีงาน
อ๋อ อืม
พี่น้ำมนต์ก็ไป
สรุปแล้วสรุปแล้วลุงก็ไปด้วย
หึ
ลุงก็ไปด้วยแต่ว่าลุงไปแวะงาน
ลุงไปทำงานแต่ว่าลุงไม่ได้ไปด้วยแต่ว่าให้เบา
อ๋อ อ๋อ
เอ้ย ให้ไอ้นัว
เออเออเออ
อะไรเงี้ยแหละ
ให้บ่าวนุพาไปชมหนัง ชมหนังฟังเพลงโอ้ ระวังรถระวังเรือด้วยนะเดินนะ เดินข้ามถนนหนทาง เออดูหน้าดูหลังด้วยไปให้ทันเพื่อนด้วย
ค่ะ
เออ ห้ามปีกเพื่อนนะ เข้าดูหนังนะ
อ่า
วันนี้แต่งตัว สวยสีแดงแรงฤทธิ์เลยครับสี
อืม
นะครับ อ่านะครับ